อาจารย์ชันชัยขอบคุณอาจารย์คำแพงมากนะครับวันนี้อาจารย์คำแพงพูดได้ดีมากเลยเห็นไหมทุกคนต้องเรียนรู้จากอาจารย์คำแพงนะครับวิธีการขายขยายนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ชันชัยนะครับเรื่องแผนการตลาดขอบคุณ upline ของผมคือคุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ลเนาะหรือน้องเปิ้ลนะครับก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับขอบคุณนะครับต้องเรียกพลังก่อนนะครับตอนแรกต้องเรียก warm เครื่องนะครับตอนนี้ครับ พยายามเหมือนที่เราจะออกไปทำธุรกิจเราก็ต้องมีการ warm เครื่องถูกไหมครับ ทุกครั้งตอนเช้ามาต้องบอกตัวเองนะครับต้องให้บอกตัวเองตรงไหนรู้ไหมครับผมจะพูดเลยนะครับ Queen Number One ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร Queen Number One ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร Queen Number One ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร yes มาขึ้นมาเนี่ยมันต้องเรียกพลังก่อนนะครับเหมือนอะไรนะวันนั้นรู้สึกว่าพี่คนนั้นจะหายนะพี่ยุ้ยอยุธยาเนาะ วันหนึ่งผมก็เคยให้ทุกคนเรียกพลังเหมือนอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าอะไรนะเขาก็เอาไปทำนะผมก็ยังอดหัวเราะไม่ได้เลยนะครับพี่เขาบอกว่าเวลาเรียกพลังมันก็จะมีสองแบบนะครับหรือจะแบบที่เราเหนื่อยล้านะครับเราไม่มีกำลังนี่บางครั้งคนเราตื่นมานี่มันเหมือนเหนื่อยล้าเหนื่อยหลายๆอย่างอุปสรรคครับ ก็จะมีเหมือนที่ผมบอกนะครับพี่อะไรนะพี่ยุ้ยเขาก็ไปทำเขาบอกว่าวันนั้นสามีเขาทำเนาะทำไมพูดดังจังเลยเขาบอกว่าทำตามที่ผมบอกเรียกพลังนะครับหมุนมือขึ้นมาทั้งสองข้างโอ้ yes นะครับท่านดึงพลังแบบนี้พลังท่านจะกลับมาจริงๆนะพี่น้องแล้วพลังของท่านก็จะเต็มเปี่ยมพร้อมที่จะ ทำธุรกิจนะครับมันก็จะง่ายขึ้นสมองเราต้องปลดโปร่งทำสมาธิเลย ก็ตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ใหญ่นะครับวันนี้น้อยๆอย่างวันนี้ท่านต้องเข้าใจนะท่านเป็นคนพิเศษ ทำไมถึงบอกว่าพิเศษและเป็นคนไม่ธรรมดาครับเพราะว่าท่านจะเป็นเศรษฐีของเมืองไทยวันนี้ธุรกิจของเราทำง่ายเหมือนที่อาจารย์คำแพงบอกเห็นไหมครับคุณไปกินทำไมสตาร์บัคใช่ไหมครับแต่เราให้ชาวบ้านกินกาแฟของเราในปีเมื่อวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเลยครับไม่ใช่เปลี่ยนธรรมดานะเราจะสามารถเปลี่ยนประเทศไทยได้เลยนะครับเราจะไปทำให้คนอีกจากคนไม่มีเงินอ่ะเป็นอาชีพที่เป็นให้นะครับให้โอกาสให้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับตอนนี้ บริษัทของเรานะให้มาช่วยกันประคองให้ได้นะครับประคองให้มันถึงฝันนะครับและให้มันถึงเป้าหมายที่จะเป็นหมื่นล้านพันล้านนะครับตามที่ผมเคยทำมาเนี่ยเขาเรียกว่าสถิตินะครับที่ผมเคยทำมาบริษัทหนึ่งที่ผมเคยทำมาเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับรักสวยรักงามนะครับผมเป็นเบอร์หนึ่งที่นั่นเนาะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเดือนแรกผมน่าจะได้ประมาณ30ล้านยอดประมาณวันละล้าน3เดือนมันแตะ100 ล้านเลยนะถ้าเราช่วยกันนะครับเราทำไงถึงจะให้มันวันละล้านก่อนบริษัทปีนมาวันมันจะโตจริงๆนะถ้าเราสามารถขยับได้100 ล้านมันจะกลายเป็นพันล้านเลยแป๊บเดียว ขยับตรงนี้ให้ได้วันละล้านครับไม่ว่าจะทีมซ้ายทีมขวาก็ฝากทุกคนนะครับวันนี้ทำเพื่อใครครับทำเพื่อตัวเองทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จไม่มีปัญหาด้านการเงินถูกไหมครับให้เคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้ได้แล้วเราจะผ่านไปเลยถ้าเราสมมติเราผ่านอุปสรรคหรือปัญหาการเงินไปได้เราจะคิดออกไปไกลเลยถ้าเรายิ่งมีเงินมันจะมองเห็นหมดเลยครับว่าต้องไปสปอนเซอร์ใครมั่งต้องไปคุยกับใครมั่งเหมือนที่ผมบอกมันจะง่ายเลยครับ แล้วการพูดที่อาจารย์คำแพงก็พูดถูกครับไม่ต้องพูดเยอะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้พูดนะทางไลน์เนี่ยผมส่งกาแฟไปจบเลยส่งเซรั่มเลยอธิบายเลยว่าราคาเท่าไหร่จบเลยคนไหนสนใจก็ทักมาถูกไหมครับให้เบอร์โทรลงไปเลยแบบนี้ผมก็จะทักแบบนี้นะครับไม่ค่อยคุยเยอะนะครับน้อยๆอย่างหนึ่งนี่ผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยอะไรนะ สร้างองค์กรตัวเองให้ประสบความสำเร็จก็ข้อที่หนึ่งเอาองค์กรเข้ามาเพื่ออะไรรู้ไหมมาเรียนรู้วิธีการทำงานคนยิ่งคนใหม่ต้องเรียนรู้เยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมครับคนใหม่ยังไม่รู้การ basic ทั้งหลายยังไม่รู้แต่ไม่มีพื้นฐานบางคน10 ปีเขาเรียกว่าล้างมือไป10 ปีเนี่ยต้องมาเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้ประสบการณ์แห่งความสำเร็จอยู่ในห้องนะครับเหมือนที่ผมบอกครับเป้าหมายเราก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนถูกไหมครับเขาเรียกว่าจุดของความสำเร็จเนี่ยมันคือความคิดของเรานะครับเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยตั้งแต่ความคิดทัศนคติเราต้องเปลี่ยนแปลงเลยว่าเราต้องวางแผนว่าทำยังไงเราถึงจะมียอดมากขึ้นไม่ว่าซ้ายหรือขวาของเรา ถูกไหมครับเรายิ่งมีข้อที่หนึ่งต้นทุนเราไม่มีคนที่มีต้นทุนน้อยนะครับสิ่งที่สำคัญคือต้องขยันการที่ผมพูดต้องขยันนะครับข้อที่หนึ่งนี่เราไม่เคยมีพื้นฐานไม่มีองค์กรมาด้วยยิ่งผมก็มาจากพื้นเขาเรียกว่าผมมารู้จักปีนวันผมก็มาจากศูนย์แต่ว่าผมมีความขยันที่จะสปอนเซอร์คนใหม่ตลอดเวลาถูกไหมครับแต่ผมก็เน้นการขายโอกาสขายธุรกิจถูกไหมครับน้อยๆอย่างหนึ่งนี่ทำเหมือนที่ผมบอกนะครับทำแบบให้ต่อเนื่องเลยแล้ว ถ้าท่านสำเร็จวันนี้ครับองค์กรเขาจะก๊อปปี้ท่านแล้วก็ทำเหมือนที่พวกท่านบอกครับเขาจะมีพลังต่อไปทุกคนในห้องอาจจะมาพูดแชร์ประสบความสำเร็จแชร์เรื่องรายได้ทุกคนก็จะกล้าออกมาพูดเพราะทุกคนเห็นรายได้ของการเงินเลยครับ4 อาทิตย์เนี่ยเราต้องทำให้ตัวเองมีรายได้ทุกรอบเลยนะครับมันจะเป็นพลังเลยครับถ้าคนไม่มีรายได้มาทำ 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันก็จะไม่มีพลังเดี๋ยวไม่เกินเดือน2 เดือนก็ไปแน่นอนครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาไม่มีรายได้เขาไม่มีวิธีการทำงานไม่มีเทคนิคถูกไหมครับเขาไม่มีโค้ชนะไม่มีอัพคอยดูแล วิธีการพูดทุกอย่างมัน ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะยิ่งคนมาจากศูนย์นี่ผมสงสารคนที่มาจากศูนย์นะบางคนนะแต่ท่านอย่าไปท้อใจหรือน้อยใจเลยท่านต้องขยันมากขึ้นขยันส่งเฟซส่งไลน์หาใหม่นะครับไม่ใช่ว่าส่งแต่เหมือนที่อาจารย์คำแพงบอกไม่ใช่ไปซ้ำกับองค์กรเก่าๆไม่ใช่วันนี้ท่านต้องหาองค์กรใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทักทางไลน์จิ้มออกมาคุยจิ้มออกมาคุยเลยยิ่งเป็นผู้หญิงต่อผู้หญิงมันยิ่งคุยง่ายถูกไหมครับนะเหมือนที่ผมบอกจิ้มออกมาคุยจิ้มออกมาคุยให้มากที่สุดเลยนะครับเขาเรียกว่าคุยตัวต่อตัวเลยครับวิธีการจิ้มออกไปเนี่ยเราก็ต้องอธิบายนะครับว่าสบู่ก้อนเท่าไหร่ซีรั่มก้อนเท่าไหร่ถูกไหมครับซีรั่มขวดเท่าไหร่กาแฟเท่าไหร่ต้องอธิบายอยู่ในนั้นเลยนะครับเพราะว่าการตอบย้ำไงครับแล้วให้เบอร์โทรเขาลงไปถูกไหมครับอธิบายตรงนี้ให้ได้ เสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนที่ผมบอกครับว่าถ้าเราทำเครือข่ายเหมือนที่ผมบอกเราจะไม่ทำเหมือนเดิมครับถ้าทำเหมือนเดิมเนี่ยเราจะใช้พลังเยอะมากเลยตามที่ผมเคยทำมาผมวิ่งทั่วประเทศนะผลสุดท้ายเอางี้ละกันบริษัทให้ผมเดือนละ500,000ผมก็ไม่วิ่งผมรู้ มันไม่ธรรมดาครับมันเหนื่อยนะเหนื่อยนะไหนจะไปแต่ละหมู่บ้านไปแต่ละอำเภอนี่ผลสุดท้ายครับมันเป็นศูนย์เงินที่เราได้มาเยอะๆมันเป็นศูนย์หมดเลยไปเจอแม่ทีมแต่ละ20-30 คนนี่โอ้กินข้าววันทีเดียวหมดกันเป็นหมื่นเลยนะบางทีค่าคอมนี่ค่าคอมเข้ามาเนี่ยครับต้องจ่ายในค่าอาหารมื้อนั้นถูกไหมครับแต่ที่อาจารย์คำแพงพูดถูกต้องครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้ารายได้เราไม่มากเราไม่ต้องไปวิ่งไกลถูกไหมครับ นะครับที่ให้พอดีนะครับที่ให้พอที่แบบว่าให้เราเหลือเงินน่ะทำยังไงให้ safe ที่สุดครับทำเมื่อเรามีรายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถเบี่ยงไปได้เลยทำยังไงรู้ไหมครับการกระจายสินค้าออกไปทำยังไงครับกระจายสินค้าแบบไหนก็เรามีรายได้นะเราส่งสินค้าของเราหรือให้เขาโอนตังมาชิมดูถ้าเราเกิดสปอนเซอร์พูด ถูกไหมครับ เราทำแบบนี้ต่อเนื่องนะครับเราจะได้ผู้นำมาเลยวันนี้สิ่งที่สำคัญคือการปั้นตลาดไม่ยากนะเหมือนที่อาจารย์คำแพงบอกเราไปสอนให้คนกินกาแฟแค่เปลี่ยนเลยทำไมแอมเวย์เขาต้องบอกว่าแอมเวย์เนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยนะเขาสามารถสอนให้คนเขาสามารถสะกดคนได้ให้ใช้สบู่ก้อนละ400สามารถสอนให้คนกินกาแฟหรือยาสีฟันหลอดละ200-300ได้ถูกไหมครับวันนี้ก็เหมือนกันแค่เราไปเปลี่ยนความคิดของคนให้กินควีนนัมเบอร์วันของเราเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนถูกไหมครับรับรองเลยว่าตัวนี้ที่เราวางแผนไว้เนี่ยครับเราสามารถครองตลาดเอเชียได้เลยนะครับถ้าเราประคองกันเชื่อไหมบริษัทเราสามารถเป็นหมื่นล้านได้เลยครับทำไมถึงบอกว่าเป็นครับเพราะว่าสินค้าเราถูกกว่าแอมเวย์ถูกไหมครับแล้วข้อที่หนึ่งการขยับขยายของเราง่ายคนไหนที่กินกาแฟเรามีแต่ติดถูกไหมครับเราต้องใช้อาวุธของเราเนี่ยครับเขาเรียกว่าทรัพยากรธุรกิจบริษัทของเราเนี่ยขับเคลื่อนให้มากขึ้นขับเคลื่อนสู่ผู้บริโภคแล้วก็หาผู้นำเข้ามาช่วยขยายเราก็จะใช้คนขับเคลื่อนสินค้าถูกไหมครับการขับใช้คนขับเคลื่อนสินค้ามันจะไวนะข้อที่หนึ่งมันจะไปทางไลน์ทางระบบทุกอย่างเนี่ยมันจะไปได้เลยครับไปเหมือนที่ผมยกตัวอย่างน้องตุ๊กตาเห็นไหมน้องตุ๊กตาสามารถขยายไปทางเขมรนะเห็นไหมเขาส่งวิธีการทางด่วนของเขาน้องเขามีทางด่วนนะต้องขอบคุณนะเขาบอกนี่แหละวิธีจะเข้าเขมรได้นะครับเขามีทางด่วนวิธีการสำเร็จมันมีหลายอย่างครับก็พยายามก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้หลายๆอย่างก๊อปปี้ทุกคนอยู่ในนี้ทุกคนที่เขามียอดมีอะไรคนใหม่ต้องฟังเยอะๆนะครับ คุณจะเก่งมาจากไหนไม่สำคัญนะครับแต่วันนี้คุณมาจากศูนย์เหมือนกันผมก็มาจากศูนย์วันนี้แต่มันสำคัญรู้ไหมความสำเร็จเนี่ยมันมาวัดกันตรงที่ว่าวันนี้คุณทำให้ตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ถูกไหมครับสิ่งที่สำคัญที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้นะครับเราท้อไม่ได้นะครับวันนี้ถ้าเราท้อเราก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมชีวิตเราก็เหมือนเดิมคือจนนะท้อคือจนอย่างเดียวเลยครับสู้แล้วเราจะรวยเราจะประสบความสำเร็จเพราะว่าเรือลำนี้เรือของเราเป็นเรือใหญ่นะครับพร้อมที่จะขับเคลื่อนสินค้าไปพร้อมที่จะนำพาผู้นำไปสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลหรอกครับวันนี้ขอให้ผู้นำนะครับมีความรักความสามัคคีกันถูกไหมครับมีอะไรดีๆก็แนะนำกันหาวิธีกลยุทธ์ออกมาช่วยองค์กรให้มากที่สุดเหมือนที่ผมหากลยุทธ์เรื่องใช้เฟซใช้ไลน์เนี่ยมาช่วยพวกท่านเป็นการผ่อนแรงมากเลยน้อยๆอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ทำได้ทั้งๆที่ผมไม่มีโอกาสไปสปอนเซอร์หรือไปทำเหมือนทุกคนได้ถูกไหมครับพื้นที่มันไม่อำนวยความสะดวกให้กับเราแต่เราก็สามารถเอาโทรศัพท์เนี่ยมาสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นธุรกิจของเราได้สามารถเปลี่ยนเงินเข้ากระเป๋าเราได้นะครับนะสิ่งที่สำคัญเนี่ยอย่างผู้นำที่มีองค์กรเยอะๆเนี่ยมันก็จะแม่นเหมือนที่อาจารย์คำแพงบอกนะครับเรียนรู้เรื่องแผนเรียนรู้สินค้าเรียนรู้การปิดการขายเรียนรู้ให้มากๆที่สุดครับเพราะว่าท่านต้องเอาไปถ่ายทอดให้กับลูกทีมท่านได้เพราะว่าท่านจะเป็นผู้นำแต่จับเงินล้านเงินแสนท่านต้องรู้องค์ประกอบเหมือนที่อาจารย์ชันชัยฟังคนไหนไม่เข้ามาใหม่ๆต้องฟังอาจารย์ชันชัยนะบางทีบางคนฟัง10 รอบก็ยังไม่รู้เรื่องแผนเลยถูกไหมครับไม่รู้จะไปแบบไหนพอว่าไปเจอภาคสนามไปเจอคนที่เขาเก่งเครือข่ายเขาถามมาถูกไหมครับเกิดเขาถามมาแผนแบบนี้เป็นอะไรเราก็ไม่สามารถตอบได้นี่แหละครับหัวใจหลักเครือข่ายเนี่ยวันนี้ก็ขอบคุณเห็นพี่ปานเขียนแผนนะวันนี้เห็น YouTube มาเนี่ยก็ขอบคุณพี่ปานมากนะครับให้กำลังใจคุณพี่นะครับขอบคุณแล้วก็ให้กำลัง เหมือนกับว่าได้โค้ชดีได้อาจารย์คำแพงนะครับเป็นไม่ถ่ายทอดวันนี้พวกผมก็เห็นทุกคนเปลี่ยนแปลงเรื่องรายได้ผมก็ดีใจนะวันนี้ที่การขับเคลื่อนครั้งนี้แต่เป้าหมายผมเนี่ยเป็นคนที่บ้าเป้าหมายใหญ่วันนี้ต้องประคองบริษัทให้เราได้หมื่นล้านพันล้านนะครับพี่น้องผมเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จช่วยกันนะผมเชื่อว่าธุรกิจของเรามันใหญ่มากเลยเพราะว่าธุรกิจของเรามันรองจากน้ำมันนะกาแฟเนี่ยมันรองจากน้ำมันนะถ้าเข้าจริงๆแล้วกินเหมือนที่อาจารย์คำแพงกินวันละ 2-3 แก้วเนี่ยทำไมจะไม่รวยวันหนึ่งมันมหาศาลนะ2-3 ล้านแก้วถ้าเราคำนวณไปคำนวณที่150 บาทเนี่ยไปคูณสัก10 ล้านแก้วหมื่นล้านแก้วแสนล้านแก้วมันเป็นมาประมาณเท่าไหร่ครับถูกไหมครับมันเป็นเงินมหาศาลทุกอย่างเลย วันนี้สินค้าของเรามันไม่มีคำว่าสต็อกแล้วครับวันนี้นะครับมันส่งสินค้าง่ายมากเลยแค่โอนเงินไปบริษัทนะครับเราทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับคนไหนที่แบบอยู่ระยะไกลอ่ะต้องพยายามบริหารให้ได้บางคนที่เขาสมัครมาทางเฟซเนี่ยทำยังไงต้องบริหารได้นะครับอย่าไปออกเงินส่งเองมันจะเป็นค่าใช้จ่ายของพวกท่านถูกไหมครับบริหารจัดการเรื่องการส่งคือบริษัทส่งแทนพวกท่านแล้ววันนี้ถูกไหมครับอันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายสำหรับคนที่เดินทางธุรกิจทำใหม่นะครับต้องเป็นนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราต้องไปส่งเขาหมดค่าใช้จ่ายมันจะอยู่กับท่านหมดเลยท่านได้กำไรมาส่วนที่ท่านจะได้เงินกับท่านต้องไปจ่ายค่าใช้จ่ายต้องไปออกเองไม่ต้องให้เขาส่งสินเหมือนที่ว่าถ้าส่งพันกว่าขึ้นเนี่ยบริษัทก็จะส่งฟรีแนะนำเขานะครับถ้าเราอยู่ไกลเราไม่สามารถไปหาเขาไม่ได้ถูกไหมถ้าอยู่บ้านเรามันโอเคครับมันไปส่งได้อยู่ใกล้ๆนี่มันบริการได้อยู่แล้วครับตรงนี้นะ แต่สิ่งที่สำคัญปุ๊บเราก็ต้องมีแรงบันดาลใจมากขึ้นเรายิ่งมีความอยากสำเร็จเหมือนที่อาจารย์คำแพงบอกอยากรวยที่ผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็อยากรวยผมอยากมี50 ล้าน100 ล้านหรือมหาศาลมากเลยเพราะว่าผมต้องการจะประสบความสำเร็จแล้วผมต้องให้องค์กรผมรวยด้วยถ้าวันไหนที่องค์กรผมไม่ประสบความสำเร็จไม่รวยคนที่คิดมากคือผมนะแสดงว่าสิ่งที่ผมพูดองค์กรไม่เข้าใจไม่มีความฝันและไม่มีไฟถูกไหมครับวันนี้ถ้าเราผมก็จะมีอยู่3อย่างนะครับคือผมขายอาจจะไม่เก่งหรอกตอนนี้ผมไม่ใช่นักขายแต่ว่าผมก็เคยขายมาเหมือนกันแต่ตอนนี้จังหวะและเวลามันไม่ให้ผมแล้วครับสิ่งที่สุดข้อที่1ผมต้องขายโอกาสขายระบบข้อที่3ผมก็จะปิดการขาย3อย่างนี้ท่านเอาไปใช้และท่านจะประสบความสำเร็จถูกไหมครับหัวใจหลักเครือข่ายคืออยู่ที่แผนการตลาดนะถ้าเขาไม่เข้าใจแผนนะเขาก็แค่คนผู้บริโภคแต่เราทำไงถึงจะเอาผู้บริโภคเนี่ยให้มาเป็นนักธุรกิจถูกไหมครับให้เขาเรียนตรงนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหมเราไปชี้ช่องทางบอกเขาที่ว่าการสมัครพินเมื่อวันเราได้อะไรสิ่งที่ตอบแทนผลลัพธ์มันคืออะไรแล้วเขาจะทำตามระบบที่เราบอกถูกไหมครับเขาก็อยากได้เงินเขาอยากรวยแต่ถ้าเราไม่พูดให้เขาฟังปุ๊บเขาไม่รู้จะ เหมือนกับคนไม่เปิดทางขุมทรัพย์ไม่ชี้ทางความรวยและความสำเร็จให้กับเขาเขาก็ไม่รู้จะไปอย่างไหนบางคนมาใหม่ยิ่งไม่รู้เลยจะไปหาสมาชิกแบบไหนถูกไหมครับบางคนบอกอุ้ยคุณนิกกี้เขาพูดได้เนี่ยไม่ใช่ผมก็ไม่ได้พูดได้หรอกผมก็เริ่มจากศูนย์แต่ว่าผมใช้เทคนิคโทรศัพท์เหมือนที่ผมบอกเลยครับ ให้จิ้มมาทุกวันเพราะว่าน้อยๆคนใหม่ที่ไม่เข้าใจธุรกิจเนี่ยก็จะเข้าใจธุรกิจมากขึ้นหาคนใหม่นะครับสปอนเซอร์คนใหม่แล้วก็รักษาคนเก่านะครับถ้าเราไม่รักษาคนเก่าเนี่ยเราต้องขอบคุณคนเก่านะถ้าไม่มีวันนี้เราก็ไม่สามารถเดินมาถึงเกือบ3 เดือนได้ถูกไหมครับเราต้องขอบคุณคนเก่าเขาแต่เราก็พยายามปลุกให้เขาขึ้นมาห้องประชุมมากถามเขาว่าเขาอยากสำเร็จไหมเขาอยากเปลี่ยนแปลงไหมครับวันนี้เหมือนที่ผมบอกทุกคนต้องการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จที่ Step ต่อไปก็คือว่าเมื่อเราทำหลักแสนขึ้นเป้าหมายของเราจะสร้างมนุษย์เงินแสนในควีนว่าวันช่วยกันนะครับ100,000 คนนะครับอีก3 เดือนเนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้มากเลยเพราะว่าของเรามันไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วก็ไม่ลงทุนซ้ำๆๆๆคือลงทุนครั้งเดียวรับตลอดชีวิตรับต่อเนื่องรับทุกสัปดาห์เลยเห็นไหมครับมันเป็นธุรกิจที่ทรงพลังนะถ้าเข้าใจที่เขาเรียกว่าธุรกิจที่มหัศจรรย์ก็ได้ครับธุรกิจทำไมคนมาทำเครือข่ายเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันไม่ต้องลงทุนซ้ำทุกวันมันลงทุนแค่ครั้งเดียวกั้นใจลงครั้งเดียวไปเลยครับเหมือนที่ผมบอกทำให้องค์กรนี่มีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็จะมีความสุขถ้าองค์กรไม่มีรายได้ทุกสัปดาห์นี่ผมก็เริ่มจะคิดมากแล้วก็น้อยอย่างหนึ่งนี่เหมือนเขาทุ่มเทบางครั้งก็คนที่เป็นผู้นำต้องไปถ่ายทอดนะต้องไปสอนเขาด้วยคนที่ท่านสปอนเซอร์เข้ามาต้องเอาใจใส่เขาทำไมเขาไม่มียอดทำไมเขาไม่มีผู้บริโภคทำไมเขาไม่มีคนมาสมัครต่อเขาเพราะอะไรเพราะว่าเขายังไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องแผนได้ถูกไหมครับถ้าคนไหนอยากรู้เรื่องแผนคนไหนพูดไม่เป็นให้โทรหา upline คนที่แนะนำสายหัวหน้าสายของเราเนี่ยครับต้องถ่ายทอดให้ได้ปิดการขายให้เขาถูกไหมครับนะ ต้องประคองให้เขาถึงฝันนะครับนะวันนี้ต้องเป็นพี่เลี้ยงและเป็นโค้ชให้เต็มสุดชีวิตเลยให้เขาให้ความรู้กับองค์กรมากที่สุดถ้าองค์กรไม่มีความรู้ก็เหมือนกับทหารที่ไม่จับปืนไม่เป็นมีอาวุธนะอาวุธมีพร้อมแล้วแต่ไม่สามารถจับปืนได้ไม่สามารถปล่อยอาวุธได้ อาวุธที่ทักษะที่เราจะไปทำธุรกิจนี่ถูกไหมครับเพราะว่าองค์กรตรงนี้ความรู้ตรงนี้องค์ประกอบตรงนี้ต้องให้องค์กรเป็นยิ่งองค์กรมีความรู้มากเท่าไหร่ยอดของพวกท่านก็จะเพิ่มมากขึ้นตามที่ผมพูดไว้นะวันนี้มีคนมาพูดกาแฟแทนเราเท่าไหร่ครับ100 คน10 คนพันคนแสนคนล้านคนมันก็จะง่ายแล้วมีคนมาปิดการขายทั่วประเทศ76 จังหวัดวันละแสนคนนี่ท่านว่าจะไม่รวยได้ไงรวมกันทั้งบริษัทของเราเนี่ยทั้งทีมเราเนี่ย ขยับเลยครับวันละล้านรหัสนี้มันทำไมจะไม่เป็นไปได้หาคนมาสมัครสิครับวันละแสนคนนี่มันแป๊บเดียวเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละผมอยากให้ทุกคนขับเคลื่อนช่วยกันนะครับทำไงถึงจะให้เราถึงได้ยอดวันละ200,000หรือวันละล้าน2 ล้านให้มากขึ้นตอนนี้เรา3 เดือนแล้วแต่สิ่งที่สำคัญเพิ่มเราต้องขยับมากขึ้นเรารู้แล้วว่า step เก่าเราได้ลูกค้าแค่นี้รายได้เรามีแค่นี้เราต้องขยับขึ้นเราต้องขยันมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนเหมือนที่ผมบอกต้นทุนไม่เยอะนี่ไม่มีสมาชิกเยอะนี่ก็ต้องขยันความขยันเหมือนที่อาจารย์ธัญชัยแม่อาจารย์ธัญชัยบุกแล้วตอนนี้นานลบแล้วอาจารย์ธัญชัยออกมาลบภาคสนามวันนี้มาวางแผนแล้วเห็นไหมครับ นี่แหละคืออาจารย์ธัญชัยเขาจะเป็นผู้นำแบบนี้แหละคือถูกแล้วเขาออกไปถ่ายทอดให้องค์กรมีความรู้ถ้าองค์กรไม่มีความรู้มันก็ไม่สามารถจะขับเคลื่อนยอดได้ขับเคลื่อนระบบได้วันนี้ถ้าใครจะประสบความสำเร็จอย่างไม่เหนื่อยนะทำยังไงรู้ไหมครับเอาองค์กรเข้ามาประชุมให้มากที่สุดและท่านก็จะองค์กรท่านจะพูดแทนท่านถูกไหมครับเมื่อองค์กรพูดแทนท่านท่านก็จะสบายนะน้อยๆหนึ่งท่านมีหน้าที่ให้กำลังใจเขาถูกไหมครับอย่าทอดทิ้งเขาเขามีปัญหาอุปสรรคคือต้องแก้ปัญหาให้องค์กรได้ทุกอย่างเลยครับถูกไหมครับเรื่องการเงินก็เหมือนกันต้องไปเคลียร์ให้องค์กรเงินเขาทำไมไม่เข้าต้องถามทุกสุขเขาเลยนะสมัครไปวันนี้ต้องดูให้เขาด้วยเวลาเขาลงยอดปุ๊บถามเขาเลยว่า วันศุกร์นี่สมมติเขาลงยอดวันอาทิตย์นี่วันศุกร์นี่ต้องถามเขาเลยได้ตังค์ไหมเงินเข้าไหมต้องเอาใจใส่เขานะครับดูตรงนี้เลยแล้วท่านจะได้ใจขององค์กรเขาเรียกว่าเราต้องให้ความรักความไว้วางใจซึ่งกันและกันเขาจะศรัทธาในผู้นำเมื่อเขาศรัทธาในผู้นำเขาจะทำงานให้พวกท่านสุดชีวิตเลยถูกไหมครับเมื่อเขาสุดชีวิต มันก็จะมีขับเคลื่อนในพลังของเราก็จะมากขึ้นวันนี้ไม่มีคำว่าท้อหรือถอยแล้วเหมือนที่ผมบอกครับเราถอยไม่ได้แล้วครับวันนี้ชีวิตเรามาขนาดนี้แล้วครับถูกไหมครับเรามาอายุมาขนาดนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องการเปลี่ยนแปลงเราจะมี BM ไหมอยากมีบ้านหลังคา3 ล้านไหม5 ล้านไม่มีใครลิขิตเราได้ตัวเราเองวันนี้ไม่ต้องไปดูคนอื่นรวยนะครับหมื่นล้านแสนล้านเราทำตัวเองให้รวยก็ได้ประสบความสำเร็จก็ได้ถูกไหมครับเวลาที่ไม่มีเวลาจนจะเชื่อไหมปัญหาการเงินสำคัญมากเลยเราไม่สามารถไปหยิบยืมใครได้เลยเวลาวิกฤตเนี่ยท่านจะรู้เองเวลารวยนะใครๆก็โยนเงินมาให้ยืมแต่เวลาเขาก็รู้ไงว่าเวลาเราจนเราเอาที่ไหนมาใช้เขาแต่เวลาเรารวยนะครับไม่ต้องห่วงหรอกเขาจะเอาเท่าไหร่เขาเซ็นให้เลยเช็คหน่อยนะเชื่อผมครับผมผ่านตรงนี้มาเลยผมรู้ แล้วสิ่งที่สำคัญคือเหมือนเราบอกว่าเราเหนื่อยนี่ถามว่าตอนเราบอกว่าเราเหนื่อยวันนี้แต่เราจะสบายต่อไปโอเคไหมครับ3 เดือนถ้าเราไม่ยอมเหนื่อยหรือยอมลงทุนวันนี้แรงกายของเราถ้าไม่ยอมลงทุนไม่ทุ่มเทกับมันนะเราลงออกแรง 100% มันก็รับ 100% ถ้าเรา 10% เราก็จะมีรายได้แค่ 10% ออกแรงให้เต็มที่เลยให้สุดชีวิตเลยวันนี้ไม่มีคำว่าทำเล่นแล้ววันเวลาพวกเรามีค่านะวันหนึ่งที่เราปล่อยมันมีค่านะครับจริงๆครับนาทีหนึ่งเราก็มีค่าแล้วนาทีหนึ่งเราก็สามารถไปบอกให้คนที่เขาไม่มีรายได้เขาก็ประสบความสำเร็จได้ถูกไหมครับเอาตรงนี้วิกฤตตรงนี้ไปเป็นโอกาสให้ได้นะครับไปบอกคนที่ต้องการอยากประสบความสำเร็จอยากมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเรื่องรายได้ถูกไหมครับวันนี้ของเราไม่มีคำว่าเล่นแล้วครับต้องเอาจริงเอาจังกับชีวิตเลยครับต้องการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงต้องเข้ามาเรียนรู้วิธีการอย่างผู้พันแหม่มเขาพูดเรื่องซีรั่มเรื่องสบู่ว่ากูต้ามันมีอะไรมั่งถูกไหมครับ วันนี้แค่เราสอนให้คนกินสินค้าใช้สินค้าของเราเราก็สามารถขึ้น top เลยในวันข้างหน้าถ้าเราประคองบริษัทนะเชื่อผมว่าบริษัทของเราเนี่ยเขาเรียกว่าของเราจะเป็น go inter ครับเขาเรียกว่าจะเป็น top เลยนะครับเบอร์หนึ่งกาแฟของเราคือต่อไปนะครับเชื่อผมพันล้านเนี่ยผมทำมาแล้วแต่วันนี้ผมอยากให้ผู้นำเนี่ยอยู่ในเค้กก้อนนี้เราสามารถบริษัทของเราถ้าประคองกันนะบริษัทของเราสามารถเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้เลยหมื่นล้านเนี่ยมันจะมั่นคงเองเลยครับตราบใดที่มีคนกินกาแฟอยู่ไม่ต้องห่วงคำว่าจนเลยอย่างอื่นไม่ต้องคิดมากกาแฟของเราขอให้มีคนกินคนใช้ยังไงทำยังไงก็รวยเราแคร์มาเลยครับ300,000 ล้านต่อวันนี่ทั่วโลกเนี่ยเขากินกาแฟแต่เราขอมาแค่ 10% ทำไมพวกเราจะไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหมครับวันนี้เมื่อเรามีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จหรือโอกาสที่รวยเนี่ย เราก็ต้องลงมือทำให้สุดชีวิต เราไม่ต้องไปซ้ายไปขวาแล้วมองตามผู้นำเลยกระดุมเม็ดแรกเราต้องพาองค์กรให้ทำตามระบบของเราถูกไหมครับเราต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้กำลังใจเขาเหมือนที่ผมส่งไปให้ทุกท่านทุกวันเนี่ยเวลาผมดูแล้วผมก็มีกำลังใจนะครับทำให้เราเกิดพลังขึ้นมากเลยพลังเหนื่อยพลังล้าเนี่ยมันจะหายไปเลยเพราะว่าเรามีความต้องการเรามีความอยากเหมือนจริตของคนนี่บางคนก็อยากประสบความสำเร็จบางคนก็อยากเปลี่ยนแปลงของชีวิตอยากมีรายได้ที่ดีอยากมีบ้านที่ดีขึ้นอยากมีเงินในบัญชีธนาคารที่มากขึ้นนะครับคือปัญหาเนี่ยไม่ต้องไปมองแล้วตอนนี้มองอย่างเดียวคือว่าทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะมันจะถึงเส้นชัยแล้วธุรกิจควีนเมื่อวันถ้าเราขยับกันเนี่ยมันจะก้าวกระโดดนะท่านเตรียมรับเลยวันนี้เตรียมรับแห่งชีวิตใหม่ของพวกท่านเลยวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนเก่งแต่ถ้าเราเก่งถูกที่ถูกเวลาเราก็จะประสบความสำเร็จถ้าเราเก่งไม่ถูกที่เวลานะครับ5 ปี 10 ปีเราก็ไม่มีทางรวยได้เหมือนเขาเรียกว่า เหมือนผมยกตัวอย่างนี่เหมือนคนมีเหรียญมันมีสองด้านคนหนึ่งเนี่ยถ้ามาชวนทำกาแฟเขาก็บอกว่ากาแฟในเต็มบ้านเต็มเมืองทำไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคนมองเป็นโอกาสปุ๊บมันจะประสบความสำเร็จตรงไหนท่านต้องมองที่โทรศัพท์สมัยก่อนมียี่ห้ออะไรบ้างครับวันทูคอแล้วต่อมาก็มี dtac ใช่ไหมครับต่อมาก็มี TrueMove ทำไมเขารวยได้เพราะว่าเขามองวิกฤตเป็นโอกาสเราก็ต้องไปแชร์สิครับเรารู้ว่าสตาร์บัคมันได้เดือนละ 30,000 ล้าน 20,000 ล้านนี่เราก็แชร์ออกมาให้ได้ สัก 10% พอถูกไหมครับเราก็จะมาเป็นเจ้าตลาดกาแฟเมื่อเราติด top นะครับทุกคนจะมีชื่อเสียงควีนว่าเอาให้เป็นตำนานหรือเป็นประวัติศาสตร์ในควีนว่าวันนี้ทำให้เต็มที่เลยครับพี่น้องวันนี้แลกกับเลยแลกกับควีนว่าท่านไม่ห่วงว่าท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่รวยไม่ประสบความสำเร็จท่านมากลุ่มแรกของเมืองไทย68 ล้านคนอยู่ในนี้เงินเนี่ยมันอยู่เต็มอากาศอยู่นะแต่เราต้องมีเครื่องมือที่ทันสมัยเครื่องมือที่ทันสมัยคืออะไรรู้ไหมครับโทรศัพท์กับกาแฟของเรานี่แหละกับเซรั่มของเรากับสบู่ของเราเราทำยังไงถึงจะมีคนใช้วันละ100 ล้าน200 ล้านแบบนี้เลยครับ มันคิดแบบใหญ่ๆไปเลยมันเป็นไปได้สูงมากเลยครับถูกไหมครับของเราก็เปรียบเทียบตัวเราก็เหมือนกับแมคโครโลตัสบิ๊กซีแหละครับเหมือนเซเว่นเนี่ยเรายิ่งขยายไปมากเท่าไหร่ปุ๊บวันหนึ่ง77 จังหวัดมีการกินกาแฟของเราขึ้นน่ะท่านว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมีคนใช้สบู่ของเราขึ้นเซรั่มคือเป็นเงินทั้งนั้นนะถ้ามองดีๆมันมองเป็นเงินไปหมดเลยเซรั่มมันเป็นไปได้ผมว่ามันจะไม่พอซะด้วยซ้ำไปต่อไปนะครับวันละล้านขวดนี่ผมท้าเลยมันจะไม่พอ นะครับมันมหาศาลมากเลยเพราะว่าสินค้าตัวนี้มันใช้เช้าใช้เย็นแล้วมันเห็นผลเห็นหน้าผมไหมแต่ก่อนนี่หน้าผมดำนะหน้าผากผมพอผมใช้เซรั่มนี่ผมก็รู้สึกว่ามันตึงมันใสจริงๆผมมั่นใจในสินค้าแล้วข้อดีกาแฟเนี่ย แล้วกินมันถ่ายดีจริงๆนะมันระบบขับถ่ายมันเจ๋งจริงอ่ะว่าง่ายแล้วราคา150 บาททำไมเราจะสู้คนบริษัทอื่นไม่ได้ของเราถูกกว่าบริษัทอื่นนะต้องคิดข้อนี้ถ้าเขาถามมาทำไมต้องมาทำควีนว่าวันควีนว่าวันถูกแล้วเห็นผลด้วยเห็นผลแบบกินแล้วแบบระบบขับถ่ายคนไหนที่ท้องอืดท้องแบบถ่ายยากลำบากแนะนำไปเลยสินค้านี่ฟันธงไปเลยฟันธงไปเลยบอกว่าผมบอกกับลูกค้าผมว่าไงรู้ไหมลูกทีมที่มาทำกับผมเนี่ยผมบอกว่าถ้าคุณขายกาแฟไม่ได้เซรั่มใช้ไม่ได้นะเอามาคืนผมจะซื้อคืนเลยเพราะผมมั่นในใจในสินค้าและผมฟันธงเลยถ้าคุณทำกินเมื่อวันไม่ประสบความสำเร็จคุณไม่สามารถไปทำบริษัทอื่นสำเร็จหรอกอันนี้ง่ายที่สุดครับเหมือนปอกกล้วยเลยควีนน้ำมันมีอย่างเดียวคือใจของคุณน่ะใจของคุณเปิดไหมถูกไหมครับคุณกล้าที่จะทำกับเราไหมกล้าจะสำเร็จกับควีนน้ำมันไหมครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ขอฝากทุกคนขอบคุณอาจารย์คำแพงนะครับขอบคุณพี่ปารดาแล้วก็ขอบคุณผู้พันแหม่มขอบคุณผู้หมวดเฉลิมศักดิ์ขอบคุณน้องตุ๊กตานะครับยอดทุกยอดแล้วก็ผอชัยวัฒน์ผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยสิ่งที่ผมพูดออกไปอาจจะไม่ถูกใจหรือถูกคอแต่ผมพูดด้วยความปรารถนาดีผมเคยทำบริษัทที่มันประสบความสำเร็จมียอดเยอะๆแต่ผมก็อยากให้องค์กรผมมีประสบความสำเร็จและมีรายได้มากขึ้นนะครับขอเป็นกำลังใจพวกท่านนะครับท้อได้แต่ห้ามถอยทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุดสิ่งที่สำคัญก็ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับอย่าหยุดฝันและหยุดท้อนะครับขอเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและมีคนเก่งคนขยันเข้ามาช่วย ขอให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย